มา จวด สดอีหลี บ่ได้เว้าเล่น ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง มื้อนี้ได้นี่ ซอยจุ๊รวมมิตรอีกแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้ได้ตับ เสื้ฃอร้องไห้ และคันแทนาครับพี่น้อง แล้วก็น้ำจิ้มแจ่วเพี้ย อ่ะ มาเด้อครับเด้อ ทั้งใกล้ทั้งไกล ทั้ง สปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา คัมโบเดีย เกาหลี ญี่ปุ่น เอเชีย ยุโรป อเมริกา มากินนำกันพี่น้อง Xin chào anh em Việt Nam đến ăn gà bò sống và dạ dày bò sống và ức bò sống và nướng thơm ngon với nhau มาพี่น้อง บ่เว้าหลายยาหังนะครับเนาะ Đấy ว่าเสียวว่าเยาเดิมกับโซ่มาพี่น้อง จวดนำกัน มา อันแรก ตับ Cow liver, cow stomach and fresh beef มาพี่น้อง จวดๆ นำกัน จัดให้เด้อครับเด้อ มีคนถามหาหลาย เพิ่นว่ากินบักม่วงบ่แม่น <laughs> วันพระเนาะครับเนาะ ของดหนึ่งมื้อ Mình ăn yêu thích của tôi, ngon lắm nha. แซ่บหลาย delicious มาเด้อกันพี่น้อง ถูกใจ โดนใจ ตัว มา ตับสดอีหลีพี่น้อง อ่ะ จวด โอ้ ขมลำแซ่บหลายพี่น้อง คันแทนา กรุบกรอบ สุดเท่านั้น วันนี้ซื้อร้านป๋ากองเนื้อสดนะครับพี่น้อง เจ้าหนึ่งกับเจ๊แอนอยู่ตลาดวัดธาตุ เจ้าหนึ่งกับ <coughs> สอสมัยเนื้อสดแบบอยู่ตรงข้ามร้านเจลี่นะครับ อยู่ทางประไทยของน้องอัน สดมาก เอาแล้วปิด เนื้อที่พ่นออกมากินนี่สดใหม่พี่น้อง ไปจับเนื้อนี่อยู่แผงเนี่ยยังอุ่นๆ เลย เวลาเย็นสืดเด้ ใครไปได้ 9 โมงครึ่ง ป๋ากองเนื้อสดเพิ่นเอามาลงมาขายแล้วครับ อันนี้เด็ดมาจากบ้าน จากสวนหน้าบ้าน <coughs> ผักเม็ก กินกับลาบนะพี่น้องนะ เข้ากันครับกันอย่างเดียว แซ่บมาก มีคนแบบผมเอาลงมือลงไปเช็ดใส่กันกางเกง ไผจะไปเช็ดกางเกง โอ้ย เจ้าก็ได้ <laughs> มันก็แสบตัวเนาะ ก็แสบหำไปแล้วเนาะ <laughs> มา คนสิเว้าเนาะ มันหอมกลิ่นเนื้อใหม่ๆ มาพี่น้อง ตอนซอยเนื้อก็สะดุ้งสะดุ้งอยู่ <laughs> แต่บ่ได้ถ่ายมาให้เบิ่ง มื้อหน้าก็ถ้าไปเจอกันสิถ่ายมาให้เบิ่งพี่น้อง แซ่บหลาย มาคำใหญ่ๆ ปมๆ สดอีหลี บ่ได้เว้าเล่น หอม ครับ บอกเลยว่า Mukbang Esting Showนุ่มหอม หอมเนื้อใหม่ๆ แหม สุดเท่านั้น มาสุดท้ายท้ายสุด <laughs> ครับ เกลี้ยงตับ จากนี้ก็สิไปงานบุญผะเหวดบ้านสาวเสริมกันนะครับ ได้หูดำอยู่บ้านจอมแจ้งพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ผมพ่อสมีพี่น้องด้า มื้อหน้าผมหามื้อเด็ดมื้อแซ่บมากินในเบิ่งไหมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ชาวชาววีเซน บ๊ายบายครับ เออยูเนีย love you all love you เวียดนาม บ๊ายบาย บ๊ายบาย